สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะพาทุกคนทำกล้วยแขกหรือกล้วยทอดนะคะ สูตรนี้แป้งกรอบนาน ไม่อมน้ำมัน รสชาติหอมหวานมันกำลังดีนะคะ ว่าแล้วเราก็ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกล้วยกันค่ะ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยการกดที่ผลของกล้วยเบาๆก็จะยังแข็งอยู่ ก็เป็นอันใช้ได้ ในส่วนของแป้งนะคะ จะมีสามตัว คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งมัน และก็แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายขาว มะพร้าวขูดขาว ไม่ต้องบีบน้ำออกนะคะ ผงฟูค่ะ กะทิ ใช้แบบกล่องหรือคั้นสดก็ได้ ตัวนี้คือตัวอย่างของมะพร้าวขูดขาวสำเร็จค่ะ แล้วก็งาขาว แล้วก็จะมีตัวน้ำปูนใสนะคะ เกลือ มาผสมแป้งกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเอาของแห้งลงอ่างผสมก่อนนะคะ ต่อไปเรานำกะทิสดมาเทผสมลงในของแห้งที่เตรียมไว้ค่ะ ทยอยเทลงไปนะคะ ไม่เททีเดียว แล้วก็ค่อยๆคนให้แป้งละลายเข้ากัน ถ้าทำปริมาณที่เยอะใช้มือจะสะดวกแล้วก็ทำให้แป้งเข้ากันได้ดีเร็วกว่าการใช้ช้อนนะคะตามด้วยน้ำปูนใสสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยมะพร้าวขูดขาวค่ะ สุดท้ายท้ายสุดก็คืองาขาว ใส่ประมาณ สองช้อนโต๊ะหรือมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วเราจะพักแป้ง หนึ่งชั่วโมงก่อนนำมาใช้นะคะ จะเก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าอุณหภูมิปกติก็ได้ ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ กล้วยพร้อม แป้งพร้อม แล้วก็ใบเตยนะคะ จะลงไปทอดในน้ำมัน ตั้งน้ำมันไว้เลยค่ะ การที่เราจะใส่ใบเตยนะคะ ลงไปในน้ำมันเพื่อให้ลดกลิ่นหืนของน้ำมัน แล้วก็ทำให้กล้วยทอดเรามีความหอม นำกล้วยมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ตัดตามชิ้นที่ต้องการ ไม่หนาแล้วก็หรือบางมากเกินไปค่ะ สังเกตในคลิปนะคะ กล้วยที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแบบนี้นะคะ เปลือกเขาจะไม่ ไม่ร่อนง่ายแล้วก็ไม่ติดนะคะ ไม่ติดมากเกินไป ถ้าติดมากเกินไปแสดงว่ากล้วยดิบจะทำให้ฝาดนะคะ เราจะปอกกล้วยลงไปที่แป้งนะคะ ที่จะทอดในแต่ละครั้งให้พอดีเลย ไม่แช่กล้วยในแป้งนานนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำแป้งเรามีน้ำเยอะขึ้น แล้วก็จะเหลวเกินไป เวลาชุบทอดแป้งจะไม่ติดกล้วยค่ะ น้ำมันทอดใช้ไฟปานกลางนะคะ ก่อนนำกล้วยลงทอด ให้นำใบเตยที่เตรียมไว้ลงไปทอดก่อนค่ะ ตักใบเตยขึ้นหมดแล้ว เราก็เริ่มหย่อนกล้วยที่ชุบแป้งลงทอดเลยค่ะ พอทอดไฟไปเรื่อยๆ แล้วกล้วยทอดเรามีสีประมาณอ่อนๆแบบนี้ให้ปรับไฟแรงเลยนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะตักขึ้นวิธีนี้นะคะ จะทำให้กล้วยเราไม่อมน้ำมันค่ะ พอได้สีประมาณนี้ให้รีบตักขึ้นเลยนะคะ คุณแม่ช้าไปนิดนึงค่ะ ทำให้กล้วยมีสีเข้มเกือบไหม้เลย กระทะแรกสีเข้มไป แต่รสชาติไม่ขม ก็ยังอร่อยอยู่นะคะ เราไปแก้ตัวอีกกระทะต่อไปค่ะ รอบนี้สวยงามค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิของน้ำมันนะคะ พอดีเลย สูตรของแป้งทอดกล้วยทอดวันนี้นะคะ คุณแม่ลองนำกล้วยทอดวางไว้ สองวัน ยังมีความกรอบอยู่เลยค่ะ ทานอร่อยเหมือนเดิม ทั้งนี้ทั้งนั้น ปัจจัยหลักก็คือการเลือกกล้วยนะคะ สีสันสวยงามค่ะ แป้งกรอบ รสชาติ หวานมัน หอม อร่อยมากๆค่ะ สูตรนี้สามารถนำไปทำเป็นอาชีพได้นะคะ หรือจะทำทานภายในครอบครัวก็ได้ สำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ